มานั่งรอเราพยนต่อไปนี้ไม่ไปตึกเขานะ
ค่ะวันนี้เรามาตัดผมที่บ้านพัก วัฒนเวศอยุธยากันนะคะ ตัดให้คุณพ่อคุณแม่ที่นี่นะคะ ทานข้าวเช้าหรือยังคะ อ๋อทานแล้ว มาอยู่นี่กี่ปีแล้วคะ มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วคะ
35 ปีแล้ว
อุ้ยอยู่35 ปีแล้ว
อ่า
กินอิ่มนอนหลับนะคะ
ไม่
กินอิ่มนอนหลับสบายมากเลยใช่ไหมคะ
89 98แล้ว
ตอนนี้อายุ98โอ้โห สุดยอดเลย อยู่สักเป็น10,000 ปีเลยเนาะ
ไม่ไหว
ถ้า45 องศานะคะ ปลายก็จะงุ้มเข้าเลยแล้วเราค่อยตัดขอบทีหลัง
อ๋อโอเคหนูเข้าใจละ
เข้าใจแล้วเนาะก็คือไม่ต้องเอาสูงมากนะคะเห็นไหมคะ
ค่ะ
ถ้ามันต่ำอย่างนี้เราก็เปิดขึ้นแล้วก็ตัด ทีหลังเอาหวีขาวอย่างนี้ เห็นไหมคะปลายจะงุ้มขึ้นถ้าผมหยิกมากหน่อยเราก็จะไดก่อนแล้วเราค่อยตัดจะง่าย เห็นไหมคะมันงุ้มเข้า เห็นไหมเป็นทรงแล้ว แค่นี้เองอันนี้ขึ้นทรงเฉยๆแล้วเราค่อยปิดต่อแล้วเราจะเอากรรไกรเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ นุ่นถ้าตัดให้คุณยายเสร็จตัดให้คุณยายนี่ต่อนะ พอรอนานแล้ว
เป็นไรยายรอได้
<laughs> แล้วยายจะไปพักเที่ยงเอ้ยพักทานข้าว 11 โมงนะคะ
ข้างบนไม่ต้องออก เดี๋ยวจะมีเป๋ได้ครับ จะรอ ก็เก็บขอบเหมือนเดิม แล้วก็พับกระดาษไว้ขอบนี้ไว้ ไก่เก็บขอบให้สวยๆเลย เก็บขอบด้วยหวีใหญ่ ตัดเป็นไหมเนี่ย
เออเราลำได้ด้วย
ชักเลยชักเลย เดี๋ยวหนูไป ต้องรีบเราทำเองช้าๆจ้า เข้าห้องน้ำ ดนตรีเนี่ยเสียงดอก
นั่งได้ด้วยไม่ต้องเอาข้างนี้เข้าข้างนู้นเลย
เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็เอาต่อ
อันนี้ freehand ปลายๆนะคะ เห็นไหมคะไม่ต้องจับเป็นช่อถ้าจับเป็นช่อมันช้า ผมก็จะไร้สวยมากเลย เดี๋ยวถ้ากินข้าวเสร็จมาไถตรงนี้ขึ้นเป็นเบอร์ 1ก็ได้นะลูก เห็นไหมคะ
ยายอยู่ตรงนู้นเบนไม่ได้มาแล้วเอาให้เสร็จเลย
อ๋อเหรอคะ อ่ะ
ไม่เป็นไรตรงนี้เขาไม่ได้ยุ่งอะไร
เดี๋ยวจะสวย นี่เราก็ไล่มาก็ทางนี้
อาจารย์เนี่ยกำลังบอกใครอยู่
นี่ค่ะ
จากไหมกำลังบอกใคร
บอกใครอ่ะ
ไก่
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
จำนี้
เวลาเซตทรงสั้นเนี่ยทรงนี้จะเซตมาทางนี้ทรงนี้เซตมาทางนี้ มันก็จะสวย เนี่ยค่ะโอเคประมาณนี้
นี่แหละบอกว่า เขาไปตัดผมเขาบอกว่าเขา ดูแลพูด
โต๊ะ3เลยค่ะ เกสเรียกคุณยายหน่อยลูก
ถ้าบ้านเราอยู่แถวนี้ก็อยู่นี่ก็ได้
เดี๋ยวมาตัดให้ทุกเดือนค่ะ
แค่7 วัน
7 วันเหรอ
จะบวชวันที่เท่าไหร่คะ
นะ
จะบวชวันไหนอ่ะ
บวชที่ไหนบวชที่นี่เหรอคะ
บทนู่น กรุงเทพ
คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
8 8 6
86ยังแข็งแรงโอเค